ถ้าไม่ได้ซื้อมาก็ลงมือทำเองและใครจะไปคาดคิดแล้วว่ามันก็คือถุงพลาสติกที่เรามักทิ้งลงถังขยะนี่แหละใช้ไฟแช็กลุกแรงๆเพื่อให้เกิดความร้อนจนเนื้อพลาสติกนั้นกลายเป็นเนื้อเหนียวนุ่มนวลและหลังจากผ่านกระบวนการแปรรูปที่ไม่ธรรมดานี้ถุงพลาสติกที่ถูกทิ้งไปก็กลับกลายเป็นวัสดุที่นำมาใช้ใหม่ได้อย่างมีประโยชน์ในขณะที่วัสดุยังไม่เย็นสนิทใช้ขวดทรงกลมมาช่วยกลิ้ง กลิ้งไปมาบนก้อนเนื้อเหนียวๆนี้เพื่อให้ก้อนมีความหนาแน่นขึ้น เพราะจนวัสดุแห้งและแข็งตัวอย่างสมบูรณ์แล้วใช้ค้อนขนาดต่างๆทุบให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆนำเศษพลาสติกที่ทุบแตกแล้วไปใส่ในเครื่องบดผ่านกระบวนการบดจนวัสดุกลายเป็นเม็ดเล็กละเอียดเม็ดพลาสติกที่บดเสร็จแล้วต้องนำไปใส่ในเครื่องผสมอีกเครื่องพร้อมเติมผงสีในปริมาณที่เหมาะสมหลังจากเครื่องผสมทำงานจนส่วนผสมเข้ากันอย่างกลมกลืนจึงเทเม็ดพลาสติกที่ผสมเสร็จลงในเครื่องฉีดขึ้นรูปที่เห็นอยู่ตรงหน้า ผ่านขั้นตอนการขึ้นรูปด้วยเครื่องฉีดพลาสติกอย่างละเอียดถุงพลาสติกที่เคยถูกทิ้งในอดีตกลายเป็นเก้าอี้พิงหลังขนาดเล็กน่ารักเก้าอี้พลาสติกแบบนี้มีให้เห็นกันทั่วไปแต่แบบที่ทำจากขยะพลาสติกที่ถูกทิ้งแล้วนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อเป็นของใช้ที่มีประโยชน์แบบนี้ถือว่าเป็นที่สุดเลยทุกคนคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เพียงแค่มีฝีมือชำนาญถุงขยะที่ถูกทิ้งก็สามารถเปลี่ยนเป็นสิ่งล้ำค่าได้ถุงพลาสติกเหล่านั้นปกติแล้วมักถูกทิ้งเป็นเหมือนขยะทั่วไปผ่านการทำงานอย่างประณีตของช่างปากีสถานที่มีความชำนาญสูงมูลค่าของมันจึงเพิ่มขึ้นหลายร้อยเท่ามันถูกเปลี่ยนเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันที่มีประโยชน์อย่างแท้จริงอันดับแรกพวกเขาจะใช้วิธีหลอมถุงขยะด้วยความร้อนสูงจนกลายเป็นข้าวเหนียวข้นแบบนี้ จากนั้นนำขวดทรงกลมมาคลึงไปมาเพื่อให้เกิดเป็นแผ่นกลมใหญ่ขึ้น ต้องบอกเลยว่าความเหนียวเหนอะนี้ดูคล้ายกับลูกอมรที่คุณเคยกินตอนเด็กๆหรือเปล่า เพราะจนมันแห้งและแข็งตัวจากนั้นจึงรวบรวมแผ่นกลมใหญ่ทั้งหมดนี้ไว้ด้วยกันในขณะเดียวกันช่างฝีมืออีกฝั่งจะทุบแผ่นกลมใหญ่นี้ให้แตกเป็นชิ้นเล็กๆจากนั้นนำไปใส่ในเครื่องบดเพื่อผสมและบดละเอียดจนได้เป็นเม็ดเล็กสีดำแบบนี้และจึงบรรจุเม็ดสีดำเหล่านี้ลงในถุงและสุดท้ายเม็ดสีดำเหล่านี้จะถูกส่งไปยังเครื่องฉีดพลาสติกผ่านกระบวนการขึ้นรูปอย่างประณีตด้วยเครื่องฉีดพลาสติกเม็ดพลาสติกที่ทำจากถุงขยะนี้จะเปลี่ยนรูปอย่างรวดเร็วกลายเป็นกรอบพลาสติกสีดำที่สวยงามและมีราคาย่อมเยาและกรอบพลาสติกชนิดนี้ก็ถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในชีวิตประจำวันของเราเล่นขยะที่เคยถูกทิ้งให้กลายเป็นของใช้ที่มีประโยชน์คุณคิดเห็นอย่างไรบ้าง